สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ เราจะมาอ่านไพ่ random รันใจกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือความรักหรือเปล่า หรือไพ่อยากจะบอกอะไรที่ ที่ไพ่อยากจะเล่าอ่ะ เล่าเรื่องอ่ะ เออ ซึ่งพูดไม่ได้ ตอบไม่ได้ว่าจะอะไร ต้องเปิดดูนะคะ เออ สับกันตรงนี้เลยนะ สับไพ่อ่านกันตรงนี้เลยจ้ะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ เออ เซฟคลิปนี้ไว้ กดแชร์ ถ้ามันใช่มันตรง ถ้าไม่ใช่ก็ฟังมาเป็นนิทานกดหัวใจให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกขึ้นมา ฤาษี ไพ่ใบที่สอง Emperor ไพ่ใบที่สาม สามขัน ความรู้สึกของคุณล่ะ ความรู้สึกของคุณ เป็นไง อืม อัศวินถือถ้วย Queen of Wands แปด แปดเหรียญ บทสรุปของเรื่องนี้ ดูก่อน เดี๋ยวอ่านทีให้ทีเดียว Temperance ที่ผ่านมาค่ะ คุณพยายามต่อสู้อย่างหนักในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักไพ่ฤาษีขึ้นมา ไพ่ Hermit เนาะ บวกกับไพ่เอ่อ Emperor ที่ขึ้นมาเนี่ย นั่นแปลว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะในความสัมพันธ์ความรักเนาะ เออ เขามีความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยหลายๆคนนะคะ แล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใคร เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยในที่ที่ผ่านมานะ กับคุณแล้วเนี่ยมันเกิดความนิ่งๆไปค่ะ นิ่งๆ ไม่ได้คุยกัน แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาก็ยังเอ่อปาร์ตี้เอ่อสังสรรค์อยู่ในสังคมของเขา เออ ตัวคุณเองเนี่ยถามว่าเห็นไหมล่ะ เห็นไหม เห็นการกระทำต่างๆไหม ลี่มองว่าเห็นนะ แต่ก็พยายามที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะ อืม คือไม่มีก็รู้สึกนิดๆแหละ แต่ว่ามัน มันอยู่ในขั้นตอนของการที่ผ่านมาแล้ว ทำใจแล้ว โอเคแล้วกับการที่ เจอแบบนี้นะคะเพราะพลังงานที่ที่ขึ้นมาอันนี้ที่ลี่ต้องบอกแบบนี้เพราะลี่เห็นไพ่ ไพ่ที่ออกมาบทสรุปคือคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะย้ายจากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่งอาจจะเปลี่ยนความสนใจจากคนเนี้ย ไปสิ่งใหม่สิ่งใหม่อ่ะเออสิ่งใหม่ที่คุณไปให้ความสำคัญมากกว่าเช่นการพัฒนาศักยภาพของตัวเองมากกว่าแล้วค่ะคือการที่รักตัวเองไพ่ใบนี้ลี่กลับมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุดท้ายแล้วคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อ พัฒนาตัวคุณเองนะไม่ได้เพื่อใครเลยนะ แล้วก็การที่คุณเป็นแบบนี้บางคนอาจจะมีไปการไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้ เพื่อให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมอืมโตขึ้นกว่าเดิมเนาะเป็นเป็น ลักษณะของวิชาเฉพาะหรือ หรือเรียนเสริมเพื่อทักษะอาชีพเฉพาะทางอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณจะไปได้ไกลไปได้ดีด้วยนะการการปรับเปลี่ยนพลังงานที่ที่ย้ายไปตรงนี้ลี่มองว่ามันดีมากเลยนะเออมันดีมากพยายามเข้าไว้นะคะอาจจะเหนื่อยอาจจะลำบากระหว่างทางอาจจะ ตะขุกตะขักหน่อยแต่ว่าลี่มองว่าไปได้ค่ะไปได้นะเออชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะหรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาและมายื่นความสามารถให้กับคุณใหม่ๆคนใหม่ๆก็ได้นะคนคนนี้อาจจะมีของถือติดไม้ติดมือมาให้กับคุณด้วยก็ได้แต่อาจจะเป็นคนที่เด็กเด็กกว่าคุณหรือถ้าไม่เด็กเนี่ย นิสัยก็จะเด็กกว่าคุณนะคะคนคนนี้แต่คนเก่าของคุณเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อโตกว่ามีความคิดที่โตกว่ามีสังคมที่ ที่ที่สูงกว่าเราเออที่สูงกว่าเรา เป็นที่รู้จัก ของคนมากมายนะคะในในในมุมสังคมของเขาแต่เขาก็เฉยๆกับเราไปเพราะว่าเขาก็มีสิ่งใหม่ที่เขาเขาไปโฟกัสหรือให้ความสนใจเนาะไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะสุดท้ายเราก็เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าของเธออ๋ออ๋อเด็กๆกว่าด้วยซ้ำใช่ปะเออนะเออมันเป็นพลังงานที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออการที่ ที่เป็นแบบนี้ก็น้อมรับพลังงานไปนะลี่มองว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆการปรับเปลี่ยนเพื่อตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่ ดีต่อตัวเรา ที่สุดนะเออ เคยได้ยินอยู่ประโยคหนึ่งว่าแบบการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะค่ะเราควรที่จะรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้มากพอเออแล้วค่อย แล้วจะไปรักคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่เราควรรักตัวเองก่อนนะคะอืมการที่รักตัวเองความรักของของเราเนี่ยมันก็เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าเราไม่รักตัวเองเราพยายามเพื่อใครสักคนหนึ่งจน จน จนมันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเนี่ยเราต้องคิดแล้วนะคะว่าบางทีมันมันอาจจะไม่ใช่ทางของเราแล้วการที่อยู่ในจุดนั้นเนี่ยใช่ว่ามันจะอยู่ได้คงอยู่ตลอดไปเพราะในความรู้สึกของมนุษย์ทุกคนนะคะพื้นฐานลึกๆแล้วอะมีความรักตัวเองอยู่เสมอแต่ว่าอยู่ที่ว่าจังหวะนั้นน่ะมันจะมาถึงเราเมื่อไหร่ คิดได้เร็วเราไปได้ไกลกว่าคิดได้ช้าเราก็คงต้องอยู่ใน เออเขาเรียกว่าอะไรนะตรม อยู่ในตรมตรงนั้นน่ะที่ยังขึ้นมาไม่ได้ นะคะถือว่าเป็นการอ่านไพ่แล้วก็ให้ข้อคิดในเรื่องของความรักกับหลายๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะชอบแล้วกดคอมเมนต์ชอบแล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมาอ่านไพ่แบบนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ